งวดนี้ของแท้เลขปั๊บ POTATO มาแล้ว หลังให้ถูกมาแล้วหลายงวด สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip ทุกท่าน วันนี้แอดมินมีข่าวสารเกี่ยวกับตัวเลข ซึ่งวันนี้แล้วจะเป็นการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม เชื่อว่าหลายท่านคงกำลังตามหาเลข เพื่อที่จะไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันอยู่ หากใครได้เคยติดตามเลขของปั๊บวง POTATO ที่มักออกมาให้เลขตรงกับวันออก ก็พบว่าเลขเข้ามาแล้วหลายงวดติดเลยทีเดียว แฟนๆที่ติดตามต่างก็เข้ามาขอบคุณ โดยงวดวันที่ 16 พฤษภาคม ได้โพสต์ระบุข้อความว่า 1 2 3 6 4 5 5 1 6 7 8 5 9 1 วิ่ง 0 กับ 9 อย่างไรก็ตาม เลขดังกล่าวเป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณ